สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาคัดดอกดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรืองอันนี้ผมสั่งมาจากสวนนะครับ ก็คือจะเป็นคะไซส์กันมาเลยนะครับ ก็คือจะคัดออกนะครับ คือจะคัดไซส์ไปร้อยพวงละสิบบาทนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณฟางประมาณสามนิ้วครับ ก็คือว่าจะไว้เป็นดอกด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ชมเพลินๆไปก่อนนะครับส่วนอันนี้จะเป็นดอกเล็กนะครับ คือขนาดฟางประมาณสองนิ้วนะครับ อันนี้จะไว้เป็นช่วงคอบนนะครับ หรือจะเอาไปทำพวงกลมพวงมาลัยข้อมือนะครับ พวงละสิบบาทนะครับ ก็คือจะเอาไซส์นี้นะครับ ประมาณสองนิ้วบรรทัดนะครับอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับการคัดไซส์ไว้ก่อนก็คือจะสะดวกในเวลาร้อยมาลัยนะครับ ถึงเราก็ตัดก้านได้เลยนะครับวิธีนี้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ พวงละสิบบาทผมจะ ใช้ดอกดาวเรืองคอบน กว้างประมาณสองนิ้วบรรทัดนะครับ ส่วน ดอกด้านล่าง ก็จะประมาณสามนิ้วบรรทัดนะครับก็คือประมาณนี้นะครับไม่ว่าช่วง ดาวเรืองแพงหรือไม่แพงนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในระดับความสวยงามพอดีนะครับ แต่ถ้าเราได้มาถูก เราจะเอาดอกด้านล่าง ใช้อุบะด้านล่างเนี่ยเป็นสี่นิ้วก็ได้นะครับสามนิ้วถึงสี่นิ้วขึ้นไปนะครับ ส่วนสี่นิ้วขึ้นไปผมจะใช้ไปร้อยพวง ยี่สิบบาทนะครับ ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เลยนะครับก็เกือบสี่นิ้วนะครับประมาณสี่นิ้วสามนิ้วถึงสี่นิ้วขึ้นไปนะครับ ดอกดาวเรืองจะมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับคือคือค้าไซส์เข้ามานะครับ อันนี้ผมซื้อจากสวนมาก็ร้อยละห้าสิบบาทนะครับก็เอามาคัดไซส์ อันไหนก็ เล็กก็ไว้คอบนดอกใหญ่ก็ไว้ เอาเป็นอุบาทด้านล่างนะครับ เนี่ยครับดอกประมาณสี่นิ้วนะครับ กว้างประมาณสี่นิ้วครับ ขนาดนี้ขนาดนี้นะครับจะเอาไว้ทำพวงยี่สิบบาทครับ เอ่อคลิปหน้าก็จะมาบอกเกี่ยวกับการเลือก ดอกกุหลาบนะครับ ไว้ร้อยพวงสิบบาทพวงยี่สิบนะครับ วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับ ก็ดอกรักก็ยังแพงอยู่นะครับ ก็ผ้านี้ก็คงใช้ดอกรัก เป็นดอกรักพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆจะรับชมก็ รับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมมีวิธีสอน ร้อยพวงมาลัยช่วงของแพงไว้นะครับ เนี่ยครับ ไซส์เอ่ออยู่เกือบประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ ไว้ทำพวงข้อมือนะครับ หรือพวงมาลัยกลมสิบบาทนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ไว้ทำพวงยี่สิบได้นะครับ เอ่อ พวงมาลัย ดาวเรือง ช่วงนี้ก็คัดแบบนี้ไปเลยนะครับ คัดตามผมได้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ขาดทุนนะครับ คือร้อยแบบได้กำไรและอยู่ได้นะครับ ราคาพวงมาลัยก็อยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าช่วงของแพงของถูกนะครับ คือ แถวบ้านผมก็ จะร้อยประมาณนี้ครับ จะเอาแพงกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเจอดอกลายเราก็เด็ดออกได้เลยนะครับ เนี่ยแหละครับ เอ่อ ช่วงหน้าฝนจะเจอ ดอกแบบว่าโดนน้ำฝนแล้วดอกจะลายนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้ไม่เอามาผึ่ง ให้มันให้น้ำแห้งนะครับ ที่ดอกแห้งนะครับ มันถ้าเราไปแช่แล้วมันจะเน่านะครับ ให้เรา ดึงออกอย่างนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ